Shuka ita ka un shaka ta amo un shuka ita ka un shaka ta amo.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์นะคะ ในคลิป TikTok นะ โดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะ เปิดเข้าไปใน Google นะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยเนาะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ มาที่สมัครมาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เราเมคขึ้นมาเองได้ หรืออีเมลจริงของเราเองก็ได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และใครนะคะที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะอ่ะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะอ่ะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์ของ TikTok นะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ได้เลย เลือกหมวดหมู่ของเรานะคะ เป็นเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะคะ นี่ก็ Copy Link ได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ เจ็ดชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดเจ็ด บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะอ่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งาน เรามาเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารนะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะ และหากทำตามขั้นตอนหมดทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วยังไม่ได้รับเครดิตเนาะ ให้ทุกคนนะคะ Copy Link ที่เราได้มานะคะ แล้วมาที่หน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกหัวเรื่องของเราเป็นการชำระเงิน เลือกการชำระเงินของเราเป็นซองอั่งเปานะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน นำลิงก์มาวางไว้ช่องนี้ได้เลยนะ แล้วก็กดส่งตั๋วได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยช่วยเคลียร์เครดิตให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ มีทั้งราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำ คำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยเขาก็จะมีแจ้งไว้ให้ด้วยเนาะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูคำว่าวิวเพื่อดูคำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจบริการก็สามารถที่จะสร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะจะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่ะช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรานะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วเนาะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เป็นเว็บที่เข้าใจง่ายมากๆเลย เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดแชร์ของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้ยอดแชร์ของเราที่ประมาณ สิบ แชร์นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรารีไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สามร้อยสามสิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแถมให้ด้วยเนาะก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ